<coughs> หากใครมีเวลาเล่น Dead by ที่ไม่เพียงพอ หรือเก็บ rank สูงไม่ค่อยได้ ให้ผมช่วยคุณสิ โดยเพียงแค่สมัครสมาชิกขั้น สอง ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเก็บเลเวลเก็บขีด แล้วก็ไม่บิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นใน Steam หรือใน Discord นั่นเองครับ ถ้าใครสนใจสมัครได้เลยนะครับผม มา add-on นี่ผมจะเล่นนะครับ ตาม YouTube แล้วก็ทั้งคนไทยและต่างประเทศนะครับเขาลงเอยด้วยการที่ว่าเล่น add-on เทปแดงนะครับ อันเนี้ยเขาเขียนผิดนะครับ ที่จริงอ่ะมันควรเป็นแบบว่าถ้าใครที่ไปเอาวิดีโอเทปนะครับแล้วแล้วการที่จะคืนเทปอ่ะมันควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นเครื่องที่ไกลที่สุดเออมันไม่ใช่แบบว่าตีผู้รอดชีวิตออกจาก wing walk แล้วจะได้ทีวีคืนมาไม่ใช่นะฮะอันนี้มันอันเก่ามัน bug นะฮะก็คือเอาง่ายๆคือความสามารถที่นี่คือ ถ้าใครถือเทปอ่ะถือเทปที่แบบว่าออกจากทีวีอ่ะมันจะต้องไปคืนทีวีที่ไกลมากๆครับไกลจากตัวเครื่องนะครับแล้วก็นี้มา combo กับตัวคนถือเทปนะครับนั่นก็คือถ้าใครปิดทีวีอ่ะก็คือคนดึงเทปอ่ะมันจะเป็นขึ้นออร่าสีเหลืองนั่นเองนะครับประมาณนั้นคือเราจะเล่นเซตนี้ก็คือคนที่คุมคนที่จะไปแกะเทปนะครับประมาณนั้นส่วน perk ก็นะครับมาผมก็จะเล่นคุมเครื่องต้องมีครับหนึ่งนะครับแล้วก็ขาดไปไม่ได้ครับนั่นก็คือหัวหมูแล้วก็นี่ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเหรอไม่รู้จะใส่ดีถุงเครื่องแล้วกันอันนี้ครับไปทำคนล้มได้ ลดแรงดิ
ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่
เน้นทำเหมืองทึงอะ
ไม่ใช่กาแฟเบอร์ดีแต่ยกให้คุณมอมอเป็นที่หนึ่งในใจคุณแต่คงจะเป็นได้แค่โออิชิเพราะเธอเย็น ชา
เหี้ยอะไรวะคือเหี้ยอะไรวะโออิชิอยากจะรั่วอะแต่ตอนแรกเราจะวาร์ปช้าหน่อยครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่
แต่ทีวีข้างล่างเรามีเยอะมาก
ขอเดอะคลาวง้างตีเซฟเบดแมงมุมถืบไว
ได้ครับ ให้ทุกคนติดคำสาปหมดแล้วครับ เนี่ยเห็นปะปล่อยเฟสมามันไม่ได้อะไรครับ โอ้พี่พี่ปิงเกินพี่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 ปิงเกินไปป่ะพี่ ปล่อยครับ ผมมาเก็บมงกุฎครับ เอ้ยไม่ใช่มงกุฎหน้ากาก เขาเรียกคัมภีร์หน้ากาก วาร์ปบัตรรัวๆจำทีวีก่อนครับเราวาร์ปสองเครื่องนี้ไว้นะถ้าเครื่องไหนเป็นสีเหลืองอ่ะเรารีบไปหาเลยนะ นี่รอ เนี่ยวาร์ปเลยครับ วาร์ปไปเรื่อย แบบทำคนล้มแล้วก็อะไรเงี้ยครับหรือก็จะเปลี่ยนเป็นแขวนก็ได้นะ พอน่าจะติดคำสาปพอสมควรละเดี๋ยวเราเล่นแขวนเลย ทำไมเดินงั้นอ่ะ ทำไมเดินอะไรแปลกจัง มาแขวนแล้ว ดูทีวีก่อน โอเคเป็นเหมือนเดิมครับเขายังไม่ยุ่งกับเทปเลยนะ บอกเลยน่าจะใกล้ติดแดงทุกคนแล้ว วาไปเรื่อยวาไปเรื่อย ดูพยายามจำทีวีไว้อันไหนเหลืองครับ ชิวๆ วาร์ปอีกครับ วาร์ปไปเรื่อยครับ แล้วถ้าใครถือเทปเนี่ยมันเป็นอะไรที่เฮี้ยมากนะเราทำเขาล้มได้นี่คือเราได้เราได้ เราได้สอง stack ฟรีครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้เนี่ยถ้าคนนี้ล้มอ่ะ
คำคมผมอาจไม่เพราะแต่อาจารย์ภาษาไทยเรียกผมลูกรัก
ถือเทปเลยจ้า ใครถือเทปจ้าเห็นปะถ้าถือเทปอะทำเขาล้มได้ได้สอง stack ฟรีแล้วก็ โคตรชิวอะเฮี้ยมันเป็นเซตมะเร็งเว้ย เราแค่จำให้ได้ครับว่าใครมายุ่งอะไรทีวีเครื่องไหนแล้วเราก็รีบมาดูอะไรประมาณนั้นครับ
ขอบคุณสำหรับค่าเทอมครับฟู่
ไม่ใจอ่อนสำหรับคนมีเมียค่ะ
ล้มไป เจ็บไปเจ็บเลย มันมีไม้แตกครับชิวๆ โอ้ยไม่ถึงโอ้ยแย่ละ แขวนเลยครับ เพราะว่าไงอันนี้คือถ้ามันไม่บั๊กอะเราไม่ต้องแขวนก็ได้นะ แต่เนี้ยคือ มันบั๊กไงแขวนก็โดนคำสาปครับ เนี่ยไม่มีใครยุ่งกับเทปเตรียมตัวตายได้เลยครับ เห็นปะทุกคนติดคำสาปหมด แม่งเหี้ยมากไอสัตว์คือถ้าถ้าถ้าไม่บั๊กอะก็คือคนบนขอก็แค่ไม่ได้ครับแต่คนที่ปกติอะโดนหมด แค่นั้นเอง เห็นปะความเหี้ยของตัวมัน แต่ นั่นแหละ แต่รอดูครับ ถ้ามันไม่บั๊กเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกที ดูเลย ดูตัวมันเนี่ย โคตรชิวอะ ตัวบั๊ก is real life มีคนเอาทีเอาเทปไปแล้ว มันไม่ค่อยได้แขวนคนเนี่ย มันเลยมี มันก็เลยได้อะไรเขาเรียกว่าลดขีดครับ เป็นเซตที่กดส่งติง เนี่ย คืนเทปละ
ขอบคุณสำหรับครับเทอมครับฟู่
คนมีเมียคือใครคนไม่มีใครคือเรา
What the fuck กว้าไปเลยครับ ว้าไปเลยครับ ว้าไปเลย เนี่ย เห็นปะคิวปะก็แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคนอยู่ไหน นี่ขนาดแบบไม่ไม่ได้ใช้บั๊กมาใช้บั๊กก็คือแต่นี่มันแก้ไปแล้วไง สบตา <laughs> ให้ความหวังเลยก็จากไอ้สัตว์ เรียบร้อยครับตัวมะเร็งครับ อ่า ได้ killer ผมนอกเวลา ด้วยเนอะเดี๋ยวแวะเข้าไปดูได้ครับ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะคิวเยอะเลย มาละจู ก็เมื่อฉันรักเธอ อืมกำลังจะร้องเพลงต่อแต่กูขอซัดก่อนเลยแล้วกัน อืม ปล่อยไปครับ เอ้ยแขวนเลยดีกว่า แขวนได้ครับแขวนได้ ตอนนี้คือขั้นตอนการใช้บั๊ก ไปจ้า เดี๋ยวเราจะว้าวอัดรัวๆนะครับเพราะทุกคนจะติดคำสาปหมดเลย แล้วก็คนวันเสาร์ได้เช่นกัน เห็นปะบึ้งบึ้งบึ้ง เฮียติดคำสาปหมดเลย น่ากลัว แล้วเราก็จำทีวีให้ได้นะครับว่าทีวีไหนทำงานไป ว้าไปครับหนึ่งสแต็กขึ้นกันหมดทุกคนแล้ว ดึงหลังไม่ได้ครับต้องตีแล้ว ขอตีหน่อยไป เนี่ยทำแค่นี้พอแล้วก็วาร์ปครับ ติดคำสายหมดครับ น่าจะสามแล้วครับ คำสาปสามแล้ว อุ้ยตาไม่บอดอ๋อแทงหลังไอสัตว์ตกใจว่าอยู่ไปตาไม่บอดแล้วมันในนี่ได้ไงวะ อ่ะกูวาร์ปอัดอีกวาร์ปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ จะติดคำสาปทุกคนแล้ว น่าจะห้าแล้วครับวาร์ปอีกสามทีน่าจะติดคำสาปทุกคน เอ้ยมีคนเล่นดึงเทปคนหนึ่งครับ เพราะว่าผมไม่ได้วับตรงนี้มา ใช่แล้วใครถือเทปวะ มึงถือเทปปะเนี่ย ใช่มึงปะเนี่ย ถ้าถือเทปอ่ะมันจะถ้าเราทำเขาล้มได้ครับ มันเป็นอะไรที่ดีมากจะติดขั้นสองฟรี ว่าคนนี้วะ ไม่ใช่ ใครถือเทปวะ หรือผมวาร์ปจากบ้านเต่าอยู่แล้ว ผมลืม เราต้องจำไม่ได้ครับ จำทีวีแต่ละเครื่องอะไรได้อะว่าเราวาร์ปเครื่องไหนไป วาร์ป ติดแล้วคำสาป รออีกทีครับวาร์ปอัด ไปสบตาหน่อยสิ ขอสบตาหน่อยสิ คือตอนนี้มันแทบจะวุ่นกันตลอดแล้วแบบว่าเราต้องแกะมันต้องแกะเทปอะ คือผมบังคับมันเห็นปะดูเว้ย เฮียน่ากลัวขนาดไหนอะดูดิ ความน่ารำคาญของตัวแม่งอะ อ่า จะเอาเทปไปไหนจ๊ะ จะเอาเทปกูไปไหนจ๊ะ จะเอาเทปกูไปไหนจ๊ะ เฮ้ยแล้วมันไปโฟกัสไอ้เจโรเมโรทำเหี้ยอะไรอะ มันไปโฟกัสเจนโรเมโรเฉยเลยผมงงว่ะ เรียบร้อยครับล้มโดนละถ้ามึงถึง ทั้ง map ครับ มันคือทั้ง map แต่ไอที่มัน อะไรอะคนบนตะขออ่ะคนบนตะขอติดคำสาปเนี่ยคือ bug ไม่รู้ bug หรือแม่งจงใจแต่กูว่า bug ถ้าจงใจมันเป็นในที่มันเลงมากนะ ได้อย่างนี้เรื่อยๆครับ วาร์ปอัดอย่างเดียว มันก็แทบไม่ได้ปั่นไฟมันปั่นไฟลำบากมันต้องมาแกะทงแกะเทปอะ ผมวาร์ปอีก ไอ้เหี้ยลอรี่แม่งตึงว่ะ แม่งไม่ยอมคืนเทปผมเลย มึงตึงหลายแท้นะ อืม กูได้คำสาปด้วย กูได้ตีด้วย แล้วกูได้ ตายหาซะ แล้วผมก็ได้วาร์ปต่ออีก ดูดิ ดูความมะเร็งมันดิ เนี่ย รู้อีกว่าคนอยู่ไหน ไอ้ตัวมันสันดานเสียมาก ไอ้สัตว์ ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ ถึงบอกแล้วว่าตัวมันเกรียนน่ะ มันมะเร็งครับ ผมต้องเอาเจนครับ เฮ้ย มันกด Borrowed Time เนี่ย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 ถ้าผมตีดูนะ เอ้า ไม่ใช่หรอ ไอ้เหี้ย กูฟอร์มแตกแยะ เพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ เห็นมีคนใช้ Borrowed Time ได้รอบหนึ่งอ่ะ แล้วตัวมันเป็นออร่างั้นอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้ search ถ้าใคร รู้ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริง เพราะยังไม่เล่น sur เลยครับ แล้วก็ลืมไม่ได้ตาม พี ซี อ่ะ วาไปอีกวาไปเรื่อย วาทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นตุบๆเอง เดี๋ยวก็รู้ว่าอยู่ไหน ใช้ตัวเองเหรอจ๊ะ มันมีคนจะมาคืนเทปว่ะ ใช่ มันคืนเทปผมละ ไอ้สันดาน มันคืนเทปผมครับ คำสาปกู กูอุตส่าห์ตั้งใจทำ สงสัยต้องแขวนธรรมดาแล้วครับ เห็นว่ามันจะเสียเวลาตรงที่มันคืนเทปเนี่ย มันจะไม่ได้ปั่นไฟครับ ปักสันดานครับ จริง ว่าไปเลยเดี๋ยวมันก็ติดเองแหละ ขอสบตาน้องหน่อย ขอสบตาน้องหน่อย ใช้การเดาครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าขึ้นกี่ ว่าขึ้นเท่าไหร่แล้ว เดาล้วนๆ เนี่ย ไม่ต้องปิดท่อหรอกมั้ง กลัวมึงนั่นแหละ ตัวมันเลงไอ้เฮียมึงฟังกูได้เดฟไอสัตว์ แม่งโคตรมันเลงเลย ไอ้แล้วด่าผมนูบเหรอ ด่าผมนูบเหรอครับ อืมด่าผมนูบเหรอ ก็มึงปั่นสี่ มึงปั่นได้แค่สี่เครื่องอะนะ มึงปั่นเหลือ มึงปั่นได้แค่เครื่องเดียวนะครับน้อง มึงปั่นได้แค่เครื่องเดียวนะครับน้อง